ใช่ไหม Yes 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 อะไรอะไรอะไร ว้า ถ้า sugar cane เดี๋ยวคงต้องเพิ่มอีก <coughs> เอามีเยอะไปเลย ดีมาก ถ่ายพอดีเป๊ะ เออเออ เออเออ กูโดนซะแล้ว รอบ ร้องทำไม โอ้โห สภาพ เอ้า
เอ้ายังจะโดนอีก
อุ้ย เอ้า เป็นไร อ่ะ เอ้า เอ้า อุ้ย ขนาดในร้องยังตีกูได้ ก็เถอะ วันนี้มา
โอ้ตัวอะไรตีวะ
โอเค let's go man หมดเลย เกลี้ยง
กล่องที่มันอยู่ตรงข้าง NPC ยังมีอยู่
อุ้ยเกือบตก โอ้โห ตายเรียบกระทันหัน ไม่เหลือเลย เยอะซะด้วย เผาเนื้อ เอาเผาเนื้อก่อนแล้วกัน เผาเนื้อไปบางส่วน โอ้ กระโดดทีแต่ละทีก็ ได้แค่นี้แหละ อุ้ย อุ้ยสไลด์ลงไป น่ากลัวชิบ ขนลุก ขนลุก ไปเปิดประตูให้ยุงเข้ามา บ้าไปแล้ว โอเค ครบทุกตัว ข้าว ซี แครอท ข้าวซีแครอท
ข้างบนท็อตมันหาย
อ๋อ ต่อ มีอาปากไหมมีอาปากไหมโอเคไม่มีนะ <coughs> โอเค เอ้ยเชี่ยเชี่ย เออนั่นแหละ อุ้ยเชี่ย เอาไอ้ ชิบหาย โถ่เอ้ย โฮสโตนยิง ฮัลโหล และสร้างอ่ะ
ไอ้ตัวเหี้ยมันเหมือนกระดูก
อุ้ย เชี่ยชิบ
You stop running
โอ้ยเหี้ยแม่ เจอ โอ้ย no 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 มาฟังฟังฟัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจ้า
ขออนุญาตเดินผ่าน
เอ้ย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  แคปแคป
ดูตรงให้ใกล้ไกลกับซีรีส์นี้เร็วกว่าที่คิด
อ๋อ แล้ว
เปลี่ยนเฟส
มัน ขอเห็นหน่อยได้ไหม หรือระวังก็ได้
มันอยู่ในเฟสของไอ้นี่
โอ้ไม่มีเลยเหรอ จะ โอ้ โอ้ยเฮ้ย เอา
ได้เป็นเอ็นล็อต
เดี๋ยวตกแต่งบ้าน
เพราะเฟส เรามันวนอยู่ที่เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่
เอา โอ้ เออจริงว่ะเอก มันเกินไป โอเค ไปเคลียร์ก่อน
อย่างที่บอก
โอ้โหโคตรเยอะเลยมันแหลกความแหลกขั้นสุดเลยอะ ไป โอเค ใจเย็นใจเย็นไอ้สองใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะ
อืม
เจอความปวดหัวยิ่งขั้นสุด พลาก็เอาไม่อยู่
ได้เพชรมาอีกเม็ดหนึ่ง
ดี สะสมเดี๋ยวลงแคนน้ำก่อน
ได้ค่าเพิ่ม
เดี๋ยวถ้าหยุดอัดก็บอกลุงด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ลุงเคลียร์น้ำก่อน โอเค เอาบล็อกดินมา หนึ่งอัน <coughs> และ เป็น pickaxe ขอเหล็กหน่อย เพื่อจะเอา pickaxe ตัวนี้มา แล้วก็อาจจะเฮ้ย เอ้าอ๋อ นี่ว่ะ มาสู้กันมาสู้กันดิเอาเปล่า เอาหาย เอาหาย รออะไรเนี่ย โอ้โห เอาเรื่อง <coughs> หรือเอกคิดว่าไงถ้าเกิดเราจะเอาไว้อย่างเงี้ยหรือว่าจะใช้คอมมานด์ ถ้าเราตกอย่างเงี้ยจะได้ขึ้นมาง่ายๆ
แล้วแต่
เดี๋ยวขอดูสภาพอากาศ <laughs> ดูสภาพมันก่อน อาจจะใช้ขึ้นมามันค่อนข้างยากว่ะ